นอกจากคนไทยอ่ะจะตายผ่อนส่งเพราะฝุ่น PM 2.5 แล้ว ยังต้องมาตายเพราะแคดเมียมที่เจออีก มันไม่ไหวแล้วป่ะแต่ละเรื่องอ่ะ ไหนจะอากาศแปรปรวนเพราะโลกร้อน รู้สึกไหมทุกปีนี่มันร้อนขึ้นร้อนขึ้น รัฐครับควรหาทางแก้แบบจริงจังได้แล้ว หรือจะให้คนไทยอ่ะตายหมดทั้งประเทศก่อนถึงจะคิดได้ sansernนักข่าวมือถือ คืออยากให้คนอ่ะสนใจในเรื่องนี้เยอะๆ อย่าให้เป็นแค่กระแสครั้งคราว เพราะเราเองอ่ะก็อยู่เชียงใหม่ เราไม่ไหวแล้วจริง ๆ คือตายคนเดียวไม่เป็นไรหรอก แต่สงสารพ่อสงสารแม่ ไหนจะลูกเด็กเล็กแดง คุณจะให้เด็กของคุณหรือลูกของคุณอ่ะเติบโตในสภาวะอากาศแบบนี้ได้ยังไงวะ แล้วที่จะจัดงานสงกรานต์จุดหลักประตูท่าแพเลย ท่ามกลางสถานการณ์ภาวะฝุ่นแบบนี้ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เอาจริง ๆ นะ ยังจัดได้อยู่อีกหรือ วิกฤตหนักขนาดนี้ไม่เป็นพื้นที่ภัยพิบัติได้ยังไง งงใจกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ล่าสุดนายกออกมาตรการ 9 ข้อ เพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็ขอให้มันบรรเทาหน่อยเหอะ ไม่มากก็น้อยsansernนักข่าวมือถือ